อุ้ย ดูพี่น้อง
โอ้โห
อุ้ยโอ้ พี่น้อง
ออฟได้กินปูแล้วออฟวันนี้
ปู
โอ้โห
ออฟปู
ใหญ่มาก
โอ้ย มาแล้วครับ มารอลุ้นกันเลย อุ้ย เอาได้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  ได้กับบ่อุ้ยเต้นดงเด้งดงเด้งเลยพี่น้อง เบิ่ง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 ส่องไฟเห็นปะ นี่
โอ้ตัวใหญ่
เข่าอยู่ดิอุ้ย
ตัวใหญ่มาก
ได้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 ออฟได้ โอ้
โอ้เขาท่า
ไปอันต่อไปอันต่อไป อันนี้เอาวางไว้ก่อนนี้ก่อนเดี๋ยวต้นมาค่อยมาเก็บอีกทีนึงไปดูอีกอันนึงไปดูอีกอันนึง เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ใส่ติดติดกันเลยนะครับพี่น้อง มันจะทุลักทุเลหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นแนวหิน อึ๊บโอ้ย นี่แบบนี้เลย ไฟเห็นไหม ไฟเห็นไหมมาดูมาดูมาดู มาดูกันเลย นี่ จะตกน้ำลงไปให้ท่านผู้ชมดูหรือเปล่าเนี่ย ไม่อะนะ ท่าเท่ๆหน่อย หืม เฮ้ยอ๊อฟปูด้วยอ๊อฟ นี่นี่นี่ปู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 พี่น้องปู โอ้ยมีทั้งกุ้งทั้งปูเลยครับพี่น้อง อ๋อกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่เรายังไม่เจอเด้อ แต่เดี๋ยวให้ดูตัวกุ้งกันก่อนนะครับ โอ้ย พี่น้องครับ พี่น้องครับ เห็นไหม เออนี่ กุ้ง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  นี่ ดูสองตัวสามตัวตัวใหญ่อยู่นะครับพี่น้อง นี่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  นี่ สองตัวสามตัวเลย นี่ ไปเอานี้วางไว้ก่อนนะ ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อกันเลย อันหนึ่ง ไหนนี้
ยามในสองรอบเดียาย
เฮ้ยระวังระวังระวัง ทุลักทุเลหน่อยครับ เอ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ดูอันนี้จะได้ไหมพี่น้อง เอ๊บ โอ้อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ อันนี้มีตัวอย่างนี้เลยดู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  โอ้ย นี่ครับพี่น้อง แบบนี้เลย ตัวนี้เข้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ เวลามันหมดแล้วพี่น้องไปต่อไปต่อ นี่นะครับ ดูต่อไปดูต่อดูอันนี้อันนี้ ค่อยๆเดินนะระวังเออ อันนี้ก็ <coughs> ทุลักทุเลเหมือนเดิม อึ๊บ โอ้ ค่อนข้างจะ อึ๊บ โอ้เชือกฟางกันไหนเนาะอันนั้น โอ้ยอันนี้ดิ้นดุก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 เลยพี่น้อง โอ้ยนี่ยังเยอะ ดู ดิ้นดุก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 เลยพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่น่าดูเลยนะพี่น้องอันนี้นะ โอเคโอเค เดี๋ยวไปกันต่อพี่น้องยังไม่หมดนะ เราใส่หลายอันครับวันนี้ ใส่หลายอันเราใส่หลายอัน ไป ไปต่อเลยพี่น้อง อันนึง นี่ อุ้ยอันนี้มีอะไรเข้าด้วย หนัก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 อันนี้หนักหนัก อุ้ยปูตุเลตัวใหญ่อุ้ย ดูพี่น้อง
โอ้โห
อุ้ยโอ้ พี่น้อง
ออฟได้กินปูแล้วออฟวันนี้
ปู
โอ้โห
อ๊อฟปู
ใหญ่มาก
อุ้ย ตัวใหญ่นะครับพี่น้องดูดิอุ้ยเดี๋ยวมันหนีบมือผม
เอาหาดูดูเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยมือเดี๋ยวเนี่ยมือระวังระวัง
อู้ อุ้ยปูทะเลเข้าด้วยครับพี่น้องนี่ผมบอกแล้วมาดักปูก็ได้ด้วยพี่น้องเอามาดูแค่ดูแค่
เอาเอาเอามาดูใกล้ๆ
เห็นไหมพี่น้องใหญ่นะอุ้ย
อืม
โหมันกำลังกินในนี่เลย กินเหยื่อเราเลยบอกแล้วมันมิกกันพี่น้อง
ใส่ได้อีกรอบนึงใช่ไหมนี่
ใส่ได้อีกรอบหนึ่งแต่ต้องเอาปูออกก่อนไม่งั้นมันจะกัดรอบขาดเพราะว่ามันเป็นรอบมุ้งเฉย พอมันโดนแล้วเราต้องรีบเอาออกนะพี่น้องนะ โอ้ย ปาดปูใหญ่นะพี่น้องนะ
ออฟออฟ
เอาไฟเอาไฟมาใกล้เอาไฟไฟมาใกล้โอ้
ตัวเป็นโล่อะ
ย เขามากินกุ้งด้วยพี่น้องดูมันกินกุ้ง ดูดิ
กุ้งหมดแล้วมั้ง
โอ้โหกินกุ้งหมดแล้วมั้ง
แต่ไม่เป็นไรคุ้ม
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุ้มได้
ไปต่อไปต่อพี่น้องไปต่อ นะพี่น้องนะ โอ้ย ว่าแล้วมันหนักๆเนาะ นี่มีอีกไหม
นี่หนักไหม
มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้ยนี่
โอ้โคตรกุ้งเลย
โอ้นี่โคตรกุ้งเลยพี่น้องดู อุ้ย เอาได้มันใส่ได้อีกนะพี่น้องนะ จริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวล้างขี้ล้างขี้เลนออกก่อน โอ้ย ปู ปูตัวเอฟเลย
ได้สองตัวแล้วเนี่ยโอ้
อืมสองตัวแล้วนะพี่น้องปูนะ ไอ้หลังที่สองเราก็ได้นะ ค่อยๆได้ระวัง เราต้อง safety ด้วย โอเคโอเค มาดูอันอันสุดท้ายโอ้ยังยังยังลองลองสุดท้ายมีอีกเรามีอีก
ใส่
ทุลักทุเลหน่อยครับเดี๋ยวผมจะ ผมกลัวว่าผมจะตกน้ำให้พี่น้องดูนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยทำไมมามามาอย่างนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยว โดนตัวใหญ่หรือเปล่าวะ ดูพี่น้องดู ตัวมันไหมพี่น้อง โอ้ อันนี้ไม่มีปูนะพี่น้องแต่กุ้งเยอะเหมือนกับเหมือนเดิมพี่น้อง กุ้งเยอะเหมือนเดิม เดี๋ยวล้างออกอีกก่อนเด้อ อุ้ยประสบความสำเร็จไหมพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวเรา เอาวางไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปดูอีกอัน เรา
โอ้ระวังระวัง
เราดักได้อีกอยู่นะพี่น้องนะแต่ถ้ามีเรามีเวลาอันนี้ผมดักแค่ชั่วโมงหนึ่งนะพี่น้อง ไม่ถึงชั่วโมงดีนะสามสิบนาที โอ้อันนี้มีตัวไหมเนี่ย เงียบกริบเลยอันนี้
ไกลเพื่อนไงมีมีเยอะอยู่
โอ้ โอ้ นี่ก็ โอ้มีอยู่นะพี่น้องนะแต่ไม่เยอะตัวนี้ไม่เยอะไม่เยอะ
เฮ้ย คุณวางปูไว้มันออกได้ไหม
ไม่ออกไม่ได้หรอก แต่มันแข็งแรงอยู่นะ มันหนีบแบบ ได้ขึ้นมาใหม่อ่ะมันหนีบแบบ หนีบมือเลยรู้เรื่องเลยนะ ไปเราไปจัดการปูกัน พี่น้อง
แล้ว